ต่อมานะครับ มาตรา ห้าสิบแปดทับห้า ก่อนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข้ารับหน้าที่ ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเรียกประชุมสภา องค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้นายกเนี่ยได้แถลงนโยบายต่อสภา เป็นการแถลงโดยไม่มีการลงมติ ภายในสามสิบวัน ภายในสามสิบวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ วรรคต่อมาวรรคที่สองกรณีไม่มีผู้ดำรงดำรงตำแหน่งประธานสภา และรองประธานสภา นะครับหรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลถูกยุบ ถูกยุบตามมาตราห้าสิบสาม หากมีกรณีที่สำคัญและก็จำเป็นเร่งด่วนซึ่งหากปล่อยให้เนิ่นช้าไปจะกระทบต่อ ประโยชน์สำคัญของทางราชการหรือราษฎร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะดำเนินการไปพลางก่อนเท่าที่จำเป็นก็ได้ และเมื่อได้มีการเลือกประธานสภาแล้ว ก็ให้ประธานสภาเรียกประชุม สภาเพื่อให้นายกได้แถลงนโยบายโดยที่ไม่มีการลงมติ ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่มีการเลือกตั้งนะครับนับนับแต่ที่มีการเลือกประธานสภาอบตนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีประธานหรือรองประธานอยู่เนี่ยจะต้องเรียก เรียกประชุมภายในสามสิบวันเพื่อให้นายกได้ได้แถลงนโยบายนะครับนับแต่วันที่ประกาศผลนายก แต่ถ้าไม่มีประธานสภารองประธานสภาเนี่ยนายกก็ ก็สามารถดำเนินการไปก่อนนะครับถ้าเห็นว่ามีความสำคัญเร่งด่วน แล้วก็อาจจะกระทบ ต่อประโยชน์ของทางราชการหรือประชาชนนะครับ ดำเนินการไปพลางก่อนได้ และถ้ามีการเลือกประธานสภาและรองประธานสภาแล้ว ตรงนี้นะครับก็ให้นายก ให้มีการเรียกประชุม เพื่อให้นายกได้มาแถลงในภายหลังก็ได้นะครับ แต่จะต้องภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่มีการเลือกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ต่อมานะครับวรรคต่อมาการประชุมเพื่อแถลงนโยบายของนายกให้กระทำโดยเปิดเผย โดยนายกจะต้องจัดทำนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ แล้วแจกให้สมาชิกสภาทุกคนที่มาประชุม วรรคต่อมาหากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม่สามารถแถลงนโยบาย ต่อสภาได้ ถ้านายกแถลงไม่ได้นะครับ ก็ให้นายอำเภอแจ้งให้นายกจัดทำนโยบายเนี่ย เป็น หนังสือแล้วก็ส่งไปให้สมาชิกทุกคนนะครับสมาชิกสภาทุกคนภายในเจ็ดวัน โดยให้นำเอาวิธีการแจ้งคำสั่งทางปกครอง เป็นหนังสือ ตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยมาใช้บังคับ นะครับ ในกรณีเช่นนี้ให้ถือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้แถลงนโยบายต่อสภาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ หากนายกไม่สามารถแถลงได้ทาน แถลงนโยบายต่อสภาได้ นะครับก็ให้นายอำเภอเนี่ย แจ้งให้นายกทำเป็นหนังสือแล้วก็ส่งไปให้สมาชิกทราบภายในเจ็ดวันนะครับ อ่าถ้าดำเนินการตามนี้แล้วนะครับก็ถือว่าได้แถลงนโยบายไปแล้วนะครับ วรรคต่อมาให้นายก องค์การบริหารส่วนตำบลจัดทำรายงานแสดง ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงเอาไว้ต่อสภา เป็นประจำทุกปีด้วยนะครับ คำแถลงนโยบายของนายกและรายงานแสดงผลการปฏิบัติตามนโยบายเนี่ยให้ประกาศโดยเปิดเผยณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลด้วย